วันนี้เวลาเราจะเลือกซ่อซ่อ เราบอกว่าเรามีซ่อซ่อ ตัวแทนประชาชนอยู่ในสภา เรามีซ่อซ่อจริงไหม หรือเรามีแต่คนที่ซ่อซ่อวิโรจน์เรียกว่าอะไรนะกี้กี้จำได้ไหม ลูกกระจอกอะ ชนชั้นนำดิวเป็นพื้นแล้ว คนที่เลือก ตาม วันหนึ่งบอกว่าคนนั้นเลวเป็นนูเป็นนี้สามารถด่าได้ถึงเหงาถึงโขด พอวันนี้ดิววันจบ จับมือกอดกันได้สบาย เราไม่มีตัวแทนจริงๆครับในสภาที่จะเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆ
เราเป็นพรรคประชาชน แต่ถ้าจะให้ยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนใต้มากแค่ไหน มาฟังคนนี้ดีกว่าครับ เป็นหัวเรือหลักของพรรคประชาชน ในตำแหน่งเลขาธิการพรรค ซึ่งคอยดูแลทั้งประเทศ จะบอกว่าไม่ใช่พรรคคนใต้ จะใช่หรือไม่ต้องไปถามเขาครับ กับคุณศรายุทธิ์ใจหลัก
ความอดทนสิ้นสุดลง นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้ง ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอัน
สวัสดีพี่น้องชาวนาบอนทุกคนครับ เป็นผู้ว่าง อยู่บายกันดีไหมครับ อยู่กับรัฐบาลนี่เกือบ2 ปีแล้ว เป็นผู้อยู่ดีกินดีหรือยังพี่น้อง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วยังพี่น้องเออ โมแต่เช้าผมขับรถมา เห็นแค่หน้า ร้านปาล์มเขียนว่า5 บาท 5.4 บาทรู้บ้างกับราคาปาล์ม 5.4 อยู่ได้ไหม อยู่บายไหมครับ กลับไปบ้านที่บ้านบอกว่าราคา ย่างผลัดลงมาตอนนี้เหลือ20 กว่าบาทแล้วใช่ไหมพี่น้อง อยู่ดีไม่ดีครับ20 กว่าบาทนี่อยู่บายไหมบายดีไหมชาวใต้ นี่เราโชคดีนะ ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายแต่ว่าหมอเดียวฟัง ทาง ผู้สมัครอดีตผู้สมัครบอกว่าเลือกตั้งนี่เราเสียโอกาสเสียอะไรอย่าง วันนี้ผมเลยต้องพูดข้อดีบ้างเนาะ ข้อดีแหละที่ผมว่าอาจจะมีคนได้ตั้งแล้วรอบนี้ ได้ตั้งแล้วได้แล้ว เห็นไหม นี่ก็ข้อดีนะอยู่ดีๆมีคนให้ตังค์ ผมยังอยากจะบอกในแง่ดีผมเป็นคนมองบวกกับ แน่นอนกับหัวฐานเสียโอกาสเสียอะไรหลายๆอย่างกับการเลือกตั้งซ่อม แต่ว่า มันก็มีในมุมดีเหมือนกัน อย่างน้อยรอบนี้เราได้กลับมานั่งคิดตัดสินใจไม่รอบหนึ่งแล้ว ผ่านไปเกือบ2 ปี เรามีโอกาสมาตัดสินใจไม่อีกรอบหนึ่งคนอื่นไม่มีโอกาสนะ มีแต่แค่ไม่กี่ทีเอง2 ทีเอง ดังนั้นท่านได้เห็นมาแล้วครับว่านักการเมืองก่อนเลือกตั้งปี 2566 ก่อนเลือกตั้งก็พูดปื้อ พอหลังเลือกตั้งมาเขาทำอะไรมั่งท่านได้เห็นแล้ว อย่างน้อยรอบนี้การตัดสินใจของพวกเราเนี่ย จะได้ มีหลักฐานมีเหตุผลมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้เราได้คิด ให้เราได้ตัดสินใจ แล้วรอบนี้ล่ะเราจะตัดสินใจพรือดี เราจะเหลือแบบไหนชาว นครศรีธรรมราชเขต8รอบนี้เราจะเหลือแบบไหนล่ะ จะเหลือคนที่ให้ตังมาว่าหรือเปล่าครับ เอาไหม หรือเราจะเลือกพรรค ของฝ่ายค้านหรือพรรครัฐบาล นี่คือการตัดสินใจนะครับเราจะเลือกแบบไหน จะเลือกคนให้ตั้งมาว่า หรือเราจะเลือกพรรคฝ่ายค้านหรือพรรครัฐบาล หรือเราจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกพรรคที่เอาไม่เอาทักษิณ นี่คือการตัดสินใจครับ วันนี้ผมในฐานะเลขาธิการพรรค อยากจะมาชวนชาวใต้อยากจะมาชวนชาวนาบอนได้คิดดีๆกับการเลือกตั้งรอบนี้ ว่าเราจะ ตัดสินใจหรือ เรารู้ดีกับพรรคประชาชนรู้ดีผมอยู่ตั้งแต่อนาคตใหม่ ก้าวไกลและประชาชนรู้ดีว่าชาวใต้ มีหลายส่วนกับ ยังไม่เข้าใจเรา มีหลายคนหลายกลุ่มที่ยังไม่มีความไว้วางใจ ว่าพรรคนี้มันเป็นปลื้มกันแน่ จะเหลือมันดีไหมหลายคนต้องใส่ตั้งคำถาม ว่าจะเอาปลื้มกับพรรคนี้ เราคิดไม่ตรงกันเยอะครับบางเรื่องเม่นด้วยบางเรื่องเห็นด้วยมั่งบางเรื่องก็ไม่เอาบางเรื่องก็ไม่ชอบ เรามีความไม่ชอบกันเยอะพอสมควร แต่ว่าพี่น้องลองคิดดีๆสิว่าเรามีอะไรบ้างที่เราเห็นตรงกัน อันแรกเราเห็นตรงกันไหมว่าประเทศไทยตอนนี้ไปไม่ไหวแล้ว เราเห็นตรงกันไหมว่าแบบนี้เราไปไม่ไหว เราไม่สามารถเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกได้ไม่ว่าทางภูมิ อากาศโลกสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางการค้าการแข่งขันทางการเมือง ของสากลที่เปลี่ยนแปลงไป เราไปไม่ไหวเราไม่เท่าทัน เราผ่าน ภัยพิบัติมาไล่กลางเรารู้ว่าประเทศไทยไม่พร้อมที่จะรองรับกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเราเห็นตรงกันไหมว่าเราไม่พร้อม เห็นตรงไหมครับ เราเห็นตรงกันไหมว่าทุกวันนี้ ทุนผูกขาดในประเทศไทย ผูกขาดมากขึ้นทุกวัน คนรวยไม่กี่คนกำลังกอบโกยทรัพยากรของประเทศ ผูกขาดอำนาจไว้กับคนไม่กี่คนเห็นตรงไหมครับ เราเห็นตรงกันไหมว่าทุกวันนี้ประเทศเรามีการคอร์รัปชันมากที่สุด มากทุกวงการ ไม่ว่าจะรัฐราชการทุกคนทำละเมาดูดีครับว่าทุกวันนี้หัวคิวแบบไหน เราเห็นตรงกันไหมว่าการคอร์รัปชัน มันมาก แล้วประจักษ์พยานที่เห็นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซ่อของเรา ที่มีการอภิปรายเรื่องประกันสังคม หรือว่าในเรื่องของ ต้อต่องอตึกบึงถล่มให้เราเห็นนี่ ทุกคนก็คิดออกว่ามันคือ การที่มีการคอร์รัปชันอย่างแน่นอน เห็นตรงกันไหมว่าวันนี้ประเทศไทยคอร์รัปชันมาก วันนี้เราเห็นตรงกันไหมว่า ระบบเส้นสายในประเทศไทยเนี่ยมันมากเหลือเกิน จนทำให้ ทุน ที่เทาเข้ามาอยู่อย่างสะดวกสบายในประเทศไทย เราเห็นตรงกันไหมว่าวันนี้ความเท่าเทียมไม่มี เป็นประจักษ์พยานที่ทุกคนเห็นทั่วทั้งประเทศว่าคนคนหนึ่ง แม้แต่ทูตตัดสินว่าติดคุกยังไม่ต้องติดแม้แต่วันเดียวให้คนเห็นทั่วประเทศ เห็นตรงกันไหมว่านี่คือความเท่าเทียมไม่มี ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นแบบนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าประเทศไทยนี้ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ ที่มันมีความผิดปกติมันมีต้นเส้นใต้อะไรบางอย่าง ที่เราเรียกรวมๆว่าประเทศไทยทุกวันนี้มันอยู่ภายใต้ชนชั้นนำกลุ่มหนึ่ง ชนชั้นนำกลุ่มนี้คุณจะทำอะไรก็ได้ ทำให้พิษเป็นทุกข์ทำให้ทุกข์เป็นพิษ ต่อให้พิษปือถ้าเคลียร์ได้ดีลกันจบ คุกก็ไม่ต้องติด ต่อให้ตัดต้านตัดสินแล้ว ก็ไม่สามารถเอาตีกลับมาได้ย่างเขากระโดงต้านตัดสินแล้วครับเอากลับมาไม่ได้ เพราะอะไรเพราะชนชั้นนำมันดิวกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เวลาเราจะเลือกซ่อซ่อ เราบอกว่าเรามีซ่อซ่อ ตัวแทนประชาชนอยู่ในสภา เรามีซ่อซ่อจริงไหม หรือเรามีแต่คนที่ซ่อซ่อวิโรจน์เรียกว่าอะไรนะกี้กี้จำได้ไหม ลูกกระจอกอะ ชนชั้นนำดิวเป็นพื้นแล้ว คนที่เลือก ตาม วันหนึ่งบอกว่าคนนั้นเลวเป็นนูเป็นนี้สามารถด่าได้ถึงเหงาถึงโขด พอวันนี้ดิววันจบ จับมือกอดกันได้สบาย เราไม่มีตัวแทนจริงๆครับในสภาที่จะเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆเราเลือกใครบ้างที่เป็นตัวแทนประชาชนที่ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆ ปัญหาที่ผมพูดไปหมอกเดียว เราเห็นตรงกันไหมถ้าเราเห็นตรงมีใครมั่ง ที่กล้าต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้น ใครที่กล้าที่จะตรวจสอบ ต่างๆที่ไม่มีคนอื่นกล้าไม่ว่าจะเป็นตัวช้างที่ทุกท่านเคยได้ยิน ไม่ใครที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของทุนผู้ค้าในเรื่องขาไฟมีใครตอนนี้ มีแต่พรรคเดียวนะครับ ที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำงานอย่างจริงจัง เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนจริงไหมครับพี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะพรรคประชาชนชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าเราอยู่ได้ โดยประชาชนมาจากประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน เราอยู่ได้เพื่อประชาชนครับเราอยู่ได้โดยประชาชนทุกอย่างเห็นชัดเจนครับ วันนี้พรรคประชาชนมีสมาชิกเกือบแสนคนวันนี้เลือด2,000 กว่าคน ถ้าผมจำไม่ผิด 97,000 กว่าคนแล้ววันนี้สมาชิก ท่านใดไม่เป็นสมาชิกพรรคประชาชนบ้างครับ อย่าลืมนะไปสมัครให้เป็นหนึ่งในแสน พรรคนี้มาจากประชาชนครับประชาชนสมัครมาเป็นสมาชิก รายได้ของพรรคก็มาจากประชาชน มาจากขาสมาชิก เกือบ20 ล้านมาจากขาสมาชิก อีก30 กว่าล้านเกือบ40 ล้านก็มาจากการบริจาคของประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคนี้อยู่ได้โดยการสนับสนุนของประชาชนจริงๆ พี่น้องคนไหนอยากสนับสนุนพรรคนี้อยากให้พรรคนี้อยู่ต่อทำงานต่ออย่าลืมนะครับใครยังไม่บริจาคยังบริจาคได้ เห็นไหมครับ เพราะเราอยู่ได้โดยประชาชนสิ่งที่เราทำ คือการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน ดังนั้นในฐานะเลขาธิการวันนี้ผมมาเชิญชวนคนใต้มานั่งคิด นั่งไตร่ตรองดูสิ ว่ารอบนี้เราจะเลือกตั้งมันผือ สิ่งที่ผมพูดไปหมดแต่เดียว ว่าปัญหาของประเทศนี้ จริงไม่จริง ประเทศไทยเรากำลังจะไปไม่ไหวจริงไม่จริง ถ้าจริง เราเห็นตรงกันไหมว่าเราต้องการตัวแทนของประชาชนเข้าไปทำงาน เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆถ้าพี่น้องชาวนาบอนพี่น้องชาวนครเขต8คิด ไตร่ตรองแล้วเห็นตรงกัน กระดานเลือกตั้งรอบนี้ มีแค่พรรคเดียวครับ มีพรรคเดียวที่จะตอบโจทย์ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านแต่หนึ่งเสียงที่ท่านให้ไปมีความหมายครับ เพราะนั่นคือหนึ่งเสียงที่จะตรวจสอบอย่างเข้มข้น ว่านโยบายของรัฐบาล จะต้องเป็นเผื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง หนึ่งเสียงจะตรวจสอบอย่างเข้มข้นซึ่งการทุจริต คอร์รัปชันระบบเส้นสายของราชการที่เป็นวงจรอุบาทที่เป็นระบบที่มันกำลังจะทำให้ประเทศไทยล่มจมอยู่ปัจจุบัน มันมีพรรคเดียวมีเพียง พรรคเดียวเท่านั้นที่ทำและหนึ่งเสียงที่จะได้ไปในวันที่27นี้ก็มีความหมายและมีความสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตเราดีกว่านี้ ดังนั้นครับพี่น้องผมพูดมายาวยืดในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคในฐานะคนใต้ วันนี้มายื่นต่อหน้ากองชาวนคร เพื่อจะยืนหยัดยืนยันในสิ่งที่เราคิด ว่าเรามาทำงานการเมืองตั้งแต่อนาคตใหม่ มาก้าวไกลมาประชาชนยังยืนหยัดมีอุดมการณ์เหมือนเดิม นั่นคือการสร้างอำนาจของประชาชน อำนาจของประชาชนตามที่เราพูดกับระบบประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่เราต้อง ทุกวันนี้ประชาธิปไตยอำนาจมันเป็นของประชาชนจริงไหม หรืออำนาจมันเป็นของชนชั้นนำไม่กี่คนที่เขาคุยกัน เราเป็นเพียงแค่เบียร์ ยืนยัดยืนยันว่าพรรคนี้ต่อสู้เพื่ออำนาจ สูงสุดให้เป็นของประชาชน ดังนั้นวันนี้ เราขอโอกาสพรรคประชาชนขอโอกาสชาวใต้ การเลือกตั้งรอบนี้ถ้าท่านเห็นว่าสิ่งที่ผมพูด ถูกต้องถ้าท่านเห็นด้วยกับการทลายทุนผูกขาดที่กอกกินประเทศท่านเห็นด้วย ท่านเห็นด้วยกับการเอาจริงเอาจังกับการทุจริตคอร์รัปชัน กำจัดระบบเส้นสายท่านเห็นด้วย ท่านเห็นด้วยว่าประเทศนี้อำนาจต้องเป็นของประชาชน วันที่ 27 เมษายนนี้ ช่วยกันครับ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านเพื่อสร้างอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน วันที่ 27 เมษายนนี้เหลือเบอร์ไรครับพี่น้อง เบอร์ไรครับพี่น้อง ครับ ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นช่วยกันทุกวันเพื่อทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับขอบคุณครับ